บูธกสิกรไทยปีนี้ไม่ได้มาเล่น ๆ ครับ กับโปรโมชั่นใหม่ สินทรัพย์น่าสนใจ ฟีเจอร์ K PLUS โฉมใหม่พร้อมเสิร์ฟครบที่นี่
สวัสดีครับ บูธกสิกรไทยปีนี้ก็ทุกปีเนี่ยเราก็จะมีโปรโมชั่นใหม่ๆนะครับที่อยากให้ลูกค้าเนี่ยของธนาคารกสิกรไทยและยังไม่ได้เป็นลูกค้าของธนาคารเนี่ยได้เข้าเยี่ยมชมที่บูธนะครับซึ่งในผลิตภัณฑ์ของธนาคารเองเนี่ยเรามีทุกผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะมาขอรับบริการได้ที่บูธธนาคารกสิกรไทยแต่ไฮไลท์สำหรับปีนี้เนี่ยผมคิดว่ามีอยู่หลายตัวนะครับที่ ผู้ที่สนใจเนี่ยผลิตภัณฑ์ทางการเงินเนี่ยหรือขอคำปรึกษาเนี่ยสามารถเข้าเยี่ยมชมที่บูธได้นะครับอาทิเช่นสินเชื่อบ้านเนี่ยเรามีดอกเบี้ยพิเศษนะครับ หนึ่งจุดเก้าเก้า เนี่ยสำหรับปีแรกนะครับเราสามารถกู้ได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับในปีนี้เองเนี่ยเราออกบัตรเดบิตการ์ดใหม่นะครับหน้าตาที่เป็น Baby Cry นะครับซึ่งคิดว่าเป็นตัวการ์ตูนเนี่ยที่หลายๆท่านเนี่ยรักนะครับแล้วก็ชื่นชมนะครับก็สามารถที่จะมาสมัครที่บูธธนาคารกสิกรไทยได้เช่นกันนะครับมีหลากหลายลายและหลายสีมากนะครับก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็น collector แบบหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าเนี่ยทุกท่านเนี่ยที่สนใจนะครับที่อยากได้ Baby Cry เนี่ยไว้ครอบครองนะครับเรายังมี K Property นะครับซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นสินทรัพย์รอการขายเนี่ยที่ทางธนาคารเนี่ยมีจำหน่ายนะครับซึ่งผู้ที่สนใจเนี่ยอยากจะได้อสังหาริมทรัพย์เนี่ยเพื่อไว้ลงทุนนะครับหรือไว้เพื่อทำวัตถุประสงค์ประเภทอื่นเนี่ยธนาคารกสิกรไทยเองก็ มีรายละเอียดเนี่ยพร้อมนะครับที่บูธธนาคารกสิกรไทยผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถเยี่ยมชมบูธได้เช่นกันนะครับนอกจากนี้เองเนี่ย K Plus ของธนาคารเนี่ยเราเพิ่มฟีเจอร์ใหม่นะครับซึ่งในฟีเจอร์ใหม่นี้เนี่ยช่วยให้ผู้ที่ใช้ K Plus เนี่ยสามารถที่จะจับจ่ายใช้สอยเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นอาทิเช่นเราสามารถโอนเงินไปต่างประเทศได้มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบประเทศนะครับขณะเดียวกันเองเนี่ยเราออกตัว คิว อาร์ Code นะครับซึ่งเมื่อเราเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยเราสามารถใช้ คิว อาร์ Code เนี่ยจ่ายได้เช่นกันในหลายๆประเทศนะครับซึ่งสะดวกมากนะครับสำหรับผู้ที่ใช้ K Plus อยู่แล้วนะครับและผู้ที่สนใจเนี่ยอยากที่จะใช้ฟีเจอร์เหล่านี้เนี่ย ยินดีนะครับที่เรียนเชิญที่บูธธนาคารกสิกรไทยหรือสมัครที่ K Plus ที่สาขาธนาคารกสิกรไทยได้ทุกสาขาได้เช่นกันด้วยนะครับขอบคุณครับ